อะไรสวยขึ้นผอมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับที่ตอนนี้แบบเออ
ทำอะไร
เออ
มา
ก็ออกกำลังกายค่ะออกกำลังกายมากขึ้น
อันนี้น้ำหนัก
มีเวลาก็พยายามแบบลงไปวิ่งหรือว่าไปต่อยมวยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ลดลงไปเยอะไหมกี่โลคะ
ก็ขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะอืม
อันนี้ลดเองหรือว่าเพราะผู้ใหญ่สั่งให้ลดอะไร
อันนี้ลดเองค่ะไม่เคยมีผู้ใหญ่สั่งให้ลดเลยค่ะ
เหมือนเราดูแลร่างกายมากขึ้นเตรียมจะมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
หนูคิดว่าเหมือนแบบด้วยความที่เราทำงานหนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยรู้สึกว่า
ที่มองตรงกับลูก
เออควรจะดูแลร่างกายมากขึ้นเพราะเป็นคนที่แบบไม่สบายบ่อยแล้วแต่ว่าพอเวลาออกกำลังกายก็รู้สึกได้ว่าเออเราแข็งแรงขึ้นแล้วก็ร่างกายก็แบบ firm มากขึ้นก็ดี
ไม่ได้มีแมกกาซีนหัวไหนมาติดต่อให้เราไปถ่าย
อืม
ไม่มีนะคะ
อืม
พี่มอง
ไม่มีเทรนเนอร์ดีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออที่เราชวนเขาแนะนำอะไรยังไงไหมคะ
<laughs> ก็ไม่เกี่ยวค่ะก็รู้สึกว่าเออเราอยากออกกำลังกายอยากทำให้ตัวเองมากกว่า
เมื่อกี้พี่ขอเรื่องความรักอ่ะเหมือนว่าผู้ใหญ่สั่งเราให้โฟกัสเรื่องงานมากขึ้นไม่พูดเรื่องแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่มีนะคะคือหนูก็ได้ยินข่าวแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่มีค่ะ
ตอนนี้สถานะยังไงอะไรไงครับ
ก็เหมือนเดิมค่ะก็ยังคุยกันอยู่
หลายคนบอกว่าตอนนี้ผู้ใหญ่สั่งห้ามเลยห้ามแชร์ภาพคู่ด้วยเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เบรกเลย
ไม่นะคะไม่คืออาจจะเป็นเพราะว่าแบบเราไม่ค่อยได้เจอกันก็อาจจะไม่ได้ค่อยมีรูปอัปลงไอจีบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่จริงกับเรื่องนี้ผู้ใหญ่มีเข้าไปแนะนำอะไรอย่างไงยังไงไหมครับเรื่องความรัก
เออยังไม่มีอะค่ะ
ได้คุยกับพี่เขาไหมฮะ
คุยกันปกติค่ะ
เขาพี่เขารู้ข่าวปะ
ไม่มีเพราะว่าด้วยความที่จริงๆแล้วเหมือนแบบข่าวก็ออกมาแบบนั้นทั้งๆที่ไม่ได้มีผู้ใหญ่มาสั่งห้ามแล้วเราก็พยายามทำทุกอย่างให้อยู่ในขอบเขตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่มีไปคุยอะไรแบบนี้
ต้องอธิบายอะไรให้พี่
เออ
ไม่นะคะก็ด้วยความที่แบบคือแบบมีอะไรปกติก็จะคุยกัน
ไม่ไหวเลย
อันนี้ศึกษาดูใจกันมาได้
แนะนำ
ได้
เท่าไหร่แล้วคะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ก็รู้จักกันมาประมาณ5 ปีอะ
แต่ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอกันใช่ไหมคะหรือ
คือก็ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วเราก็ทำงานมาครั้งเขาขึ้นมากรุงเทพช่วงนี้ก็จะอยู่กรุงเทพเยอะหน่อยเพราะว่ากำลังจะเปิดค่ายมวยที่กรุงเทพค่ะ ก็มีเวลาเจอกันมากขึ้นนิดนึง
เพราะว่าห่างกันแล้วมันจะแบบความสัมพันธ์จะห่างเหินไปหรือเปล่า
ไม่นะคะก็เราก็ไลน์คุยกันบ้างแล้วก็โทรคุยกันบ้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แบบนี้จะมีทริปสวีทหวานออกมาให้แฟนๆได้เห็นบ้าง
หลังจากปี
ทริปเหรอคะ
ทริปไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อยังอะค่ะไม่มี
อยู่ไกลกันขนาดนี้ระยะเวลาเอยระยะทางเป็นอุปสรรคไหมคะ
อืม ไม่นะคะก็คุยกันปกติอะเหมือนเราก็ มีเดี๋ยวนี้ก็มีโซเชียลมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ติดต่อกันได้ไม่รู้สึกว่ามันยากอะไรอะค่ะ อืม
พี่ขาแล้วอย่างพ่อแม่เรานี่ไฟเขียวมากแค่ไหน
ค่ะ อืมคือปกติแบบ คุยกับพ่อแม่ตลอดนะคะก็ มีอะไรก็เออวันนี้ลูกสาวไปทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่อะไรอะค่ะเขา
ได้เออพามาเจอยัง
ไม่ได้พามาจากเพราะว่าพ่อแม่อยู่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ห่างกันนี้พ่อแม่มีห่วงอะไรเป็นพิเศษไหม
ก็จะห่วงเรื่องร่างกายห่วงแบบไม่สบายบ่อยอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่เราด้วยความที่ตอนนี้เราก็แบบออกกำลังกายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนก็อาจจะห่วงเรื่องแบบการกินอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ
ปกติเรามีโรคประจำตัวอยู่ด้วยเหรอ
อะไรนะคะ
ปกติเรามีโรคประจำตัวอยู่ด้วย
เรามีโรคอะไร
เป็นภูมิแพ้ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบหนูเป็นคนที่เหมือนแบบภูมิอ่อนอะไรเงี้ยคือจะท้องเสียตลอดหรือไม่ก็อาจจะแบบ เป็นหวัดไม่สบายบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องระวัง
ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
เรื่องการกินน่ะค่ะเพราะเหมือนแบบกินเผ็ดไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อะอย่างล่าสุดเหมือนแบบว่าพี่วงพี่หวายเขาเหมือนเขม่นเราอะไรอย่างเงี้ยพี่หวายกับมิกาเซ่แฟนเก่าของพี่โอมกระบวน
ใครนะคะ ไม่มีนะคะ
อืม
เราซีเรียสไหมลงนอนไหมมี
ซีเรียสไหมคะ
เออ
ข่าวแบบนี้ออกมา
กับกระแสนี้ที่พี่เขาออกมาคอมเมนต์เราอะไรอย่างเงี้ย
เออออกมา
ไม่เคยได้ยินเลยเพิ่งได้ยินจากพี่
อืม
เออแปลกใจไหม
แปลกใจงงอะไรกับข่าวนี้ไหม
อืม งง
กลัวกระแส
กลัวกระแสเออ
นอยมาหาเราอะไรอย่างนี้ไหม
คือหนูก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอะค่ะ
แบบนี้
แต่ก็ไม่น่ามีนะคะ
ส่วนตัวเรารู้จักหรืออะไรอย่างนี้กับพี่หวายไหม
ติดต่อคุยไหม
ไม่มีเลยค่ะก็
เราเคยเจอพี่หวายไหม
เพิ่งงง เคยเจอบ้างค่ะใช่ แต่ก็ไม่มีอะไรเลยค่ะ
เจอนี่เราได้คุยกับพี่หวายอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยอะไรเลย
กลัวไหมว่าคนจะโยงมาเกาลงเกาเหลาอะไรอย่างเงี้ยพี่
ไม่กลัวคือหนูอะไม่อะไรกับใครอยู่แล้วอะค่ะก็เราก็ทำงานของเราอะเราก็ไม่ได้มีอะไรอะไม่ได้ไปไม่ชอบใครเสียหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซ้ำซ้อน
ตอนนี้มีงานอะไรมั้ง
ตอนนี้ก็ถ่ายละครค่ะ
กี่เรื่องครับตอนนี้
ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งค่ะแรงตะวันค่ะคู่กับพี่อาร์ม
ผู้ใหญ่ป้อนงานให้เรื่องนี้
ก็มีติดต่อมาบ้างเหมือนอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นพี่หนุ่มที่ติดต่อมาที่เป็นผู้จัดของสุดแค้นแสนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ